ระบบการทำงานของแมกเนติกครับผม นี่ ใส่ข้างในไม่มีแล้วก็คือ มันจะติดติดดับดับ บางทีมันก็มีไฟ spark ขึ้นมา บางทีมันก็โหลดบ่อยครับ คือแมกเนติกทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง คือเราซื้อมาใหม่ๆมันก็จะทำงานได้ดีครับผมตลอดแต่พอเราใช้ไประยะหนึ่งหรือว่าสัก 2-3 ปี 5-6 ปีอย่างเงี้ย มันเริ่มจะมีปัญหาที่ว่า มันจะตัดบ้าง ครับติดบ้างดูดบ้างไม่ดูดบ้างก็คือการทำงาน นี่จะพาใส่ออกมาให้ดูเลยว่างานหลักๆคืออะไร จะมองเห็นไหมครับมันจะมั่วไม่ค่อยโฟกัสอันนี้ก็คือสะพานไฟหลัก ไฟ3เฟสเข้ามาครับไฟใหญ่ครับ นี่เป็นสะพานไฟหลัก แมกเนติกมันจะดูดลงแล้วก็เด้งขึ้นดูดลงแล้วก็เด้งขึ้น ตัวนี้จะเป็นสะพานไฟแสดงสถานะอย่างพวก control นะผมเวลามันดีดขึ้นเนี่ยไฟแสดงสถานะก็ยังติดอยู่ครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสะพานไฟหลักคือหลักๆแล้วเนี่ยมันจะช็อตอยู่ข้างในนี้ครับผม นี่เป็นข้าวเหมาเห็นปะ นี่ข้าวเหมาตัวนี้ดูดลงนะเป็นนาสัมผัสที่ดูดลงดูดไปข้างล่างปุ๊บ จะมีตัวนี้รองรับที่ตัวล็อกสายไฟ ตัวล็อกสายไฟตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสายไฟพอมัน spark ปุ๊บเห็นเขม่าไหมครับมีควัน เพราะฉะนั้นมันทำให้นาสัมผัสของตัวบนเนี่ย มันไม่สะอาด เนี่ยนี่อันนี้ก็คือ มันจะไม่เสียครับมันจะไม่เสีย แต่ปัญหาหลักที่เราจะต้องซ่อมก็คือ ตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยง เป็นหม้อแปลงไฟเวลา ไฟทำงานมันก็จะดูดลงครับ นี่เดี๋ยวนี้อันนี้อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าละเอียดยิบเลยเห็นใสข้างในเลย ไม่ใช่ถูกๆก็นะแพงอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเรา ซ่อมเองหรือว่าล้างระบบเองมันก็จะง่ายครับผม ราคาหลักพันขึ้นครับ โอเคอันนี้ก็คือตัวนี้ห้ามเสียถ้าตัวนี้ ไฟช็อต หรือว่าหม้อแปลงนี้ขาดแสดงว่าจบจะซ่อมไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวสามารถซื้อได้ครับผมซื้อได้ซ่อมไม่ใช่ว่าจะซ่อมไม่ได้ซื้อได้ แต่ถ้าเราถอดซ่อมแล้วเนี่ยถ้าตัวนี้ไม่เสียก็เรามีโอกาสซ่อมได้ 100% ครับผม แต่ถ้าตัวนี้เสียก็คือต้องซื้อมาเปลี่ยนครับผม นี่ก็คือหม้อแปลงที่ไฟเลี้ยงของแมกเนติกที่มันจะดูดเพราะมันเป็นสะพานไฟเข้า สะพานไฟออก เวลามันทำงาน จะเป็นหน้าสัมผัสในประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่างนี้ แล้วจะมีตัวนี้ดูดครับผม ตัวนี้ก็จะดูดลงครับเห็นไหม หน้าสัมผัสมันก็จะติดกันอยู่อย่างเงี้ย ตัวนี้ดูดลงปุ๊บ เนี่ยดูดลงปุ๊บ ไฟก็จะเรียงเป็นเมนตัวใหญ่ละเป็นเมนสายใหญ่ละเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ใช้ หน้าสัมผัสดูดลงแล้วมันก็จะทำงาน เพราะฉะนั้นวิธีการล้างระบบว่า เราทำความสะอาดตรงหน้าสัมผัสตัวนี้ นานๆมันกระแทกกันมันจะมีคราบเขม่า มันทำให้ไฟวิ่งผ่านไม่ได้ดีครับผมเพราะฉะนั้นมันดูดบ้างไม่ดูดบ้างก็คือมันจะตัดต่อตัวนี้จะสัมผัส แล้ว หน้าสัมผัสของ เมนไฟก็คือ เหมือนกันครับผมถ้าตัวนี้ ดูด แล้วไม่เด้งแต่ว่าไฟไม่มี ปั๊มไม่ทำงานครับ มาจากหน้าสัมผัสของเมนไฟตัวนี้ มันมีคราบสกปรก ครับต้องเอามาล้างขัดใช้กระดาษสายเบอร์พันก็ได้กระดาษสายเบอร์พันก็ได้ ครับเอาไว้ขัดตรงหน้าสัมผัสข้างในนี้ ข้างหน้าสัมผัสจะมีตัวข้างในของนี่ตัวนี้ นี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นหน้าสัมผัสนี่เห็นไหมนี่หน้าสัมผัสมันก็เป็นคราบเขม่าคราบดำครับ คือมันจะไม่เสียง่ายเพราะว่ามันเป็นระบบ ทองเหลืองยังหนาแล้วก็หน้าสัมผัสจะเป็นเม็ดเงินครับผม นอกจากเราจะเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม แต่ว่าการซ่อมบำรุงการรักษาก็อาจจะต้องใช้เวลาครับผม นี่ครับ ก็ ตัวนี้ก็ต้องวัดดูผมใช้คลิปเอ็มวัด ถ้ามีกระแสไฟผ่าน เข้าแล้วก็ออกแสดงว่าไม่เสียครับผม แต่ถ้าวัดแล้วไม่มีอะไรเลยขาด หรือว่าแตะตรงโค้งมันมี ขึ้น มีไฟขึ้นตรงโค้งมันมีความชื้นทำให้ขดลวดข้างในนี้มันช็อตครับผม ส่วนมากเรามองเห็นง่ายก็คือถ้ามันช็อตอะพาพันตรงนี้มันจะไหม้หมดเลยเนี่ยมันจะไหม้หมดเลยแต่อันนี้สภาพยังดีครับผม มีคราบเขม่าเนื่องจากมาจากไอตัวระบบสัมผัสมันครับตัวระบบสัมผัสมัน เดี๋ยวเราก็ ลองทำความสะอาดแล้วก็ประกอบดูครับผม แชร์ ซันไลท์ครับผมแชร์ซันไลท์หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ เราล้างคราบสกปรกออกให้หมดเลย นี่ครับมันจะใสปิ้งเลยอย่างนี้เลย นี่ แบบนี้มันไม่ได้เสียง่ายๆครับถ้าเราล้างเช็ดทำความสะอาดเพราะว่ามันไม่ได้มีสนิม ส่วนมากระบบข้างในจะเป็นทองเหลืองครับผมเป็นทองเหลืองเป็นสปริงก็จะเป็นสเตนเลส เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างขัดทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ปึ๊บเช็ค ติดขึ้นก็จะดัง นี่ก็ต้องกดลง แม็กดูด ก็ ไงวะ เฮ้ย มาละ เรียบร้อยแล้วครับผม ซ่อมแมกเนติก